This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
พูดถึงมหากาพย์สงครามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยสงครามที่ภาคพื้นยุโรปที่ถูกเล่าขานกันมายาวนานนะครับนอกเหนือไปจากสงครามครูเสดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองอีกหนึ่งมหากาพย์ที่ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงก็คือมหากาพย์สงครามนโปเลียนครับซึ่งยืดเยื้อยาวนานมานะครับสิบสองปีห้าเดือนกับอีกสี่สัปดาห์ด้วยกัน ท่ามกลางสงครามนโปเลียนเหล่านี้เราจะได้ยินชื่อสมรภูมิต่างๆนะครับเช่นอัลสเตอร์ลิตส์เยนาอูมยุทธการสำคัญสำคัญเช่นที่แหลมทราฟัลกาสงครามที่วอเตอร์ลูสงครามที่โบโรดิโนนะครับแต่อาจจะไม่ทราบนะครับว่าแล้วสมรภูมิไหนมาก่อนสมรภูมิไหนเริ่มต้นอย่างไรจบลงอย่างไรแต่ละส่วนนำไปสู่อีกสมรภูมิหนึ่งนั้นอย่างไรนะครับนอกจากนี้อาจจะมีพื้นที่ทางภูมิศาสตร์อีกหลายพื้นที่ที่เราได้ยินครับแต่เราอาจจะไม่รู้ว่าตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่เช่นการควบคุมตัวนโปเลียนทั้งสองครั้งครับที่เกาะเอลบาและเกาะเซนต์เฮเลนาชื่อเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะต้องตั้งคำถามว่าแล้วไปทำอะไรตรงนั้นทำไมต้องเป็นจุดนั้นมีความสำคัญอย่างไร ความท้าทายนะครับก็คือเรื่องการเรียบเรียงข้อมูลครับในเรื่องของสงครามนโปเลียนเพราะว่าข้อมูลนั้นมีเยอะมหาศาลช่วงเวลาที่ไม่ง่ายต่อการเรียบเรียงเลยนะครับยังมีชื่อบุคคลเยอะแยะมากมายและจำนวนสถานที่อีกด้วยแต่การที่จะบอกว่ายากแล้วไม่ทำนะครับไม่เอาข้อมูลมาประติดประต่อกันนี้ก็คงจะไม่ใช่ประวัติศาสตร์แปดนาทีนะครับสิ่งนี้เป็นการบ้านที่มีความท้าทายมากเลยนะครับและเราก็คงจะต้องเลือกที่จะทำนะครับซีรีส์สงครามนโปเลียนในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเลยครับเป็นการต้อนรับการมาของหนังฟอร์มยักษ์ก็คือโบนาพาร์ตโดยผู้กำกับ Ridley Scott ที่ถือว่าเป็นผู้กำกับหนังยักษ์มาหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่กำลังจะเข้ามาฉายในประเทศไทยด้วยเพื่อเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของบริบทประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์แปดนาทีซีรีส์นี้จึงขอนำเสนอซีรีส์สงครามนโปเลียนแบบเข้าใจได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าการจะเรียบเรียงข้อมูลที่มีความซับซ้อนในกรอบเวลา สิบสอง ปี ห้า เดือนกับอีก สี่ สัปดาห์นั้นคงไม่ง่ายในการที่จะเรียบเรียงและลงรายละเอียดไปด้วยดังนั้นครับซีรีส์ของเราจึงขอทำหน้าที่เป็นเสมือนสารบัญครับเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นแนวสืบค้นเผื่อใครต้องการที่จะไปหาข้อมูลจากเชิงสังเกตตรงนี้ไปสู่ข้อมูลเชิงลึกต่อไปนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับมาดูที่กรอบเวลาของสงครามนโปเลียนภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า Les Guerres Napoléoniques นะครับอยู่ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ก็คือหนึ่งปีนะครับก่อนการที่นโปเลียนสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดินะครับจากนั้นกินเวลาไปอีกสิบสองปีจบที่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า พูดง่าย เก้าสิบเก้า ปีก่อนจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ในส่วนนี้นะครับถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์อเมริกันก็คือปีแห่งการเกิดสงครามนโปเลียนตรงกับปีที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งการสถาปนาสหรัฐอเมริกา เท่ากับว่าส่วนนี้ตรงกันกับประวัติศาสตร์อเมริกาช่วงแรกเลยถ้าไปเทียบกันกับประวัติศาสตร์อังกฤษครับประเทศที่ถือเป็นคู่สงครามโดยตรงนะครับกับจักรวรรดิฝรั่งเศสที่หนึ่งก็ตรงกับปลายรัชสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สามประมุของค์ที่สามของราชวงศ์ฮันโนเวอร์ซึ่งถือได้ว่าเป็นกษัตริย์นะครับเป็นประมุขชายที่ครองราชบัลลังก์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษด้วย ทีนี้ถ้ามาเทียบกันกับประวัติศาสตร์ไทยล่ะครับปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ ก็จะเริ่มต้นตรงกับปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือปีที่ ยี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงปีที่ห้าก็คือข้ามเวลามานะครับในยุคสมัยรัชกาลที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพูดง่ายสงครามนโปเลียนตรงกันกับช่วงของรัชกาลที่หนึ่งต้นรัชกาลที่สองบ้านเรานี่แหละครับ เวลาเราพูดถึงสงครามครับต้องพูดถึงคำว่าแล้วคู่สงครามนะครับ belligerents ในภาษาอังกฤษนี้คู่สงครามคืออะไรกันบ้างชื่อก็บอกแล้วนะครับคู่สงครามก็คือฝรั่งเศสโดยเฉพาะครับฝรั่งเศสในยุคที่เป็นจักรวรรดินะครับย้ำว่าจักรวรรดิฝรั่งเศสเพราะว่าอะไรครับก็คือฝรั่งเศสในยุคที่มิใช่สาธารณรัฐและมิใช่รูปแบบการปกครองอื่นตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อ อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคู่สงครามนะครับก็คือกองทัพผสมของยุโรปชาติต่างๆที่รวมกันเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Coalition หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Coalition แหละครับบางฝ่ายเขาแปลเป็นภาษาไทยว่าสหสัมพันธมิตรบางฝ่ายเรียกว่ามหาสัมพันธมิตรนะครับเพราะว่าประเทศที่เป็นคู่สงครามของจักรวรรดิฝรั่งเศสในสงครามนโปเลียนก็คือการรวมตัวกันครับของชาติยุโรปหลายๆชาติซึ่งในแต่ละครั้งก็จะมีส่วนผสมของสมาชิกเนี่ยที่ไม่เหมือนกันด้วยทั้งนี้มันขึ้นอยู่ว่าไดนามิกทางด้านการเมืองการทูตและการสงครามในแต่ละช่วงนั้นเป็นอย่างไรด้วย สำหรับสงครามนี้ขออนุญาตเรียกว่าซีรีส์สงครามครับเพราะว่าสงครามนโปเลียนหรือว่า Les Guerres Napoléoniques หรือ Napoleonic Wars เป็นพหูพจน์นะครับ ประกอบไปด้วยสงครามย่อยรวมกันทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกันก็ได้แก่สงครามสหสัมพันธมิตรยุโรปที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกกันว่า Les Guerres de la Coalition ก็คือสงครามกับสหสัมพันธมิตรห้าครั้งก็คือครั้งที่สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ยังมีสงครามอีกสองสงครามที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเขาเรียกว่าสงครามคาบสมุทรก็คือคาบสมุทรไอบีเรียสเปนโปรตุเกสเดี๋ยวจะอธิบายต่อไป และการรุกรานรัสเซียของฝรั่งเศสนะครับรวมทั้งหมดแล้วเจ็ดครั้งด้วยกันถ้าเกิดว่ามาเรียงตามลำดับเวลากันก่อนก็คือสงครามสหสัมพันธมิตรสาม สี่ ห้า จากนั้นสงครามคาบสมุทรไอบีเรียขั้นก่อน จากนั้น จะเป็นการนะครับรุกรานรัสเซียโดยกองทัพจักรวรรดิฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง จากนั้นตามด้วยสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่หกนะครับซึ่งสามารถควบคุมตัวของจักรพรรดินโปเลียนและเอาไปไว้ที่เกาะเอลบาได้เว้นวรรคสงครามไปสิบเอ็ดเดือนก่อนที่จะจบลงด้วยบทสรุปของซีรีส์สงครามนโปเลียนในปี หนึ่งพันแแปดร้อยสิบห้า นั่นก็คือสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่เจ็ดพูดง่ายครั้งที่เจ็ดนี่คือครั้งสุดท้ายแล้ว บางคนเรียกช่วงนั้นสงครามครั้งที่เจ็ดว่า Les Cent Jours เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าร้อยวันนะครับที่นำไปสู่การสละราชสมบัติของจักรพรรดินโปเลียนและถูกควบคุมตัวที่เกาะเซนต์เฮเลนาที่ไกลโพ้นส่วนไกลขนาดไหนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันด้วยหลังจากที่ถูกควบคุมตัวเป็นเวลาหกปีก็เสียชีวิตลงด้วยวัยห้าสิบสองปีนะครับ การจบลงของสงครามนโปเลียนเป็นการนำไปสู่การกำเนิดรัฐชาติในยุโรปและทำให้เกิดการรวมชาติของรัฐที่พูดภาษาอิตาเลียนและรัฐที่พูดภาษาเยอรมันซึ่งจุดนั้นเองครับถือเป็นช่วงที่ยุโรปมีการวางรากฐานดุลอำนาจเพื่อความสงบสุขในทวีปของพวกเขาจนสงบสุขต่อมาอีกเก้าสิบเก้าปีก่อนที่จะระเบิดศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หลังจากเราดูภาพรวมๆกว้างๆไปแล้วเรามาเปิดปฐมบทของสงครามนโปเลียนกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่ครับท่านฟังไปแล้วบอกว่าสงครามนโปเลียนเริ่มต้นจากสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สามแน่นอนครับต้องถามและไอ้หนึ่งกับไอ้สองนั้นมันหายไปไหนนะครับเรื่องตรงนี้มันต้องย้อนกลับไปที่การปฏิวัติฝรั่งเศสก่อนการทลายคุกบาสติลในวันที่สิบสี่กรกฎาคมหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าหรือสิบห้าปีก่อนที่จะเกิดสงครามนโปเลียน ถ้าแฟนๆที่ติดตามนะครับซีรีส์ปฏิวัติฝรั่งเศสจากรายการของเรานะครับซึ่งตอนนั้นเราไล่เลียงจากพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ถึงนโปเลียนนะครับซึ่งก็ตรงกับ episode สองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบสอง และ สองร้อยยี่สิบสาม คงพอจำกันได้นะครับว่า ทันทีที่ฝรั่งเศสที่ถือว่าเป็นอาณาจักรที่เป็นพี่ใหญ่ของภาคพื้นยุโรปเจอกับความผันผวนทางการเมืองจากการปฏิวัติประชาชนการทลายคุกบาสติลทำให้ชาติยุโรปอื่นๆในเวลานั้นที่ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ทั้งหมดเลยนะครับเกิดความวิตกกังวลว่าฝรั่งเศสนั้นจะมีการส่งออกโมเดลการปฏิวัติประชาชนโค่นล้มชนชั้นปกครอง ผนวกกับการที่ชาติยุโรปต่างๆครับพยายามที่จะบั่นทอนความมั่นคงของฝรั่งเศสอาจจะกลับมายิ่งใหญ่ได้หลังยุติยุคแห่งความผันผวนชาติต่างๆในยุโรปเลยนะครับจึงได้รวมตัวกันทำสงครามก่อกวนฝรั่งเศสในยุคหลังการปฏิวัติเนี่ยสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกก็คือสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่หนึ่งหรือว่า La guerre de la Première Coalition คู่สงครามก็คือชาติพันธมิตรยุโรปครับ ถ้าเกิดเรามองแผนที่ฝรั่งเศสบางคนเรียกแผนที่ประเทศฝรั่งเศสว่าประเทศหกเหลี่ยมครับเพราะฉะนั้นรอบด้านฝรั่งเศสเลยร่วมกันในการที่จะจู่โจมฝรั่งเศสด้วยนะครับมีใครบ้างก็คือออสเตรียซึ่งถือเป็นจักรวรรดิใหญ่นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็คืออังกฤษที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ติดกันเพราะอังกฤษนั้นเป็นเกาะ อีกฝ่ายหนึ่งครับก็คือฝรั่งเศสในยุคที่เพิ่งมีการปฏิวัติและยังไม่มีรูปแบบการปกครองที่ชัดเจนในการสงครามในครั้งนั้นครับ ออสเตรียต้องการทำสงครามเพื่อที่ต้องการให้พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก กลับคืนสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง ณเวลานั้นพระองค์เองครับก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกติดต่อกับจักรพรรดิออสเตรียนะครับสาเหตุเพราะว่าเป็นพระญาติใกล้ชิดครับเพราะว่าจักรพรรดิออสเตรียเป็นพระเชษฐาหรือเป็นพี่ชายของพระนางมารีอังโตเนตก็คือชายาของหลุยส์ที่สิบหก ดังนั้นครับออสเตรียเองได้มีการฟอร์มตัวกับชาติยุโรปอื่นๆเป็นฝ่ายสหสัมพันธมิตรและประกาศสงครามกับฝรั่งเศสซึ่งเป็นชาติของพระองค์เองนี่แหละครับและนี่ก็คือสาเหตุสำคัญเลยที่พระองค์นั้นถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาทรยศชาติหรือว่า High Treason ชักศึกเข้าบ้านในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม สงครามครั้งที่หนึ่งนั้นจบลงด้วยการที่ฝรั่งเศสอยู่ในภาวะที่การเมืองไร้เสถียรภาพแต่ยังสามารถปกป้องพรมแดนของตัวเองได้สำเร็จ หลังจากนั้นครับฝรั่งเศสเองเริ่มตกผลึกการปกครองและมีการสถาปนาสาธารณรัฐนะครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พวกเขาเริ่มต้นตั้งตัวติดละภายใต้สาธารณรัฐฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีรูปแบบการปกครองคือการมีผู้ทรงอำนาจสูงสุดคือคณะ Directoire ทั้งหมดห้าคนคนที่เป็นประธานใหญ่ที่สุดมีชื่อว่าปอลบารา ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ครับก็คือเก้าปีหลังจากการปฏิวัติฝรั่งเศสชาติยุโรปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นสหสัมพันธมิตรอีกครั้งทำสงครามฝรั่งเศสอีก อันนั้นเป็นครั้งที่หนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นสงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สองเพียงแต่คู่สงครามในครั้งแรก คือฝรั่งเศสยุคปฏิวัติแต่ครั้งที่สองคู่สงครามคือสาธารณรัฐฝรั่งเศสแล้ว สำหรับสงครามสหสัมพันธมิตรทั้งสองครั้งคือหนึ่งและสองครับนายทหารปืนใหญ่ดาวรุ่งที่เคยร่วมกันกับฝ่ายสาธารณรัฐนำทัพรบกับออสเตรียและการศึกที่คาบสมุทรอิตาลีชายคนนี้มีชื่อว่า Napoleon โบนาปาร์ตได้รับความนิยมสูงขึ้นมาก และเป็นคนที่กลุ่ม Directoire หรือห้าผู้ปกครองสูงสุดนั้นมองนโปเลียนโบนาปาร์ตด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจจึงส่งเขาครับไปทำการศึกขยายอำนาจของฝรั่งเศสที่อียิปต์ ก่อนที่ตัวเขาจะกลับมาควบคุมสถานการณ์ที่ปารีสเพราะได้ข่าวว่าที่ปารีสนั้นสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่มีเสถียรภาพนะครับหลังจากที่ตัวเขานั้นต่อสู้ในศึกแม่น้ำไนล์รายละเอียดตรงนั้นเป็นอย่างไรไปดูนะครับใน episode ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับซึ่งเป็น episode ที่เกี่ยวข้องกับการขนย้ายวัตถุโบราณของอียิปต์โดยกองทัพนโปเลียน กลางปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับในยุคสาธารณรัฐที่หนึ่งของฝรั่งเศสนโปเลียนโบนาปาร์ตคนนี้นายทหารที่รับความนิยมสูงมากครับรัฐประหารยึดอำนาจจากกลุ่ม Directoire และสถาปนาตัวเองเป็นกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสและนำพาประเทศตัวเองป้องกันสงครามกับประเทศต่างๆในยุโรปในสงครามครั้งที่สองจบลงด้วยสนธิสัญญาที่มีชื่อว่าลูเนวิลระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรียและสนธิสัญญาสงบศึกที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาอามิยงส์กับอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยสอง บุคคลที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสในเวลานั้นนะครับเคยรับใช้ทั้งสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกเคยรับใช้สาธารณรัฐก็มารับใช้นโปเลียนต่อมาชายผู้นี้มีบทบาทเยอะเขามีชื่อว่าชาร์ลส์ เมอริส เดติเลรอง เปริโกร์ชื่อยาวหน่อยเรียกว่าเตลิรองก็แล้วกันนะครับรัฐมนตรีฝรั่งเศสคนนี้มีฉายาต่อมาว่ารัฐมนตรีต่างประเทศหกหัว เพราะรับใช้ระบอบการปกครองฝรั่งเศสมาทั้งหมดหกระบอบด้วยกันเดี๋ยวคุยกันต่อครับสงครามสหสัมพันธมิตรสองครั้งแรกนี้นักประวัติศาสตร์สายอังกฤษครับ บอกว่ามันมิได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์สงครามนโปเลียนครับเพราะเป็นสงครามในยุคของฝรั่งเศสยุคปฏิวัติกับยุคสาธารณรัฐและเป็นผู้ถูกรุกรานคือพูดง่ายเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับแต่ว่านักประวัติศาสตร์กลุ่มอังกฤษพูดว่าเราจะนับสงครามนโปเลียนเฉพาะช่วงที่นโปเลียนนั้นเป็นฝ่ายรุกรานประเทศอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเริ่มต้นนับครั้งที่สามเป็นต้นมาแต่ว่านักประวัติศาสตร์สายเยอรมันครับเขานับแตกต่างกันเขามองว่าสงครามสหสัมพันธมิตรนะครับครั้งที่สองก็คือนโปเลียนเป็นกงสุลใหญ่แล้วนับเป็นสงครามนโปเลียนครั้งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นนับไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเรานับแบบสากลนิยมคือนับแบบอังกฤษก็แล้วกันนะครับ จะพบแบบนี้ครับว่าสองครั้งแรกที่เกริ่นมานั้นฝรั่งเศสคือผู้ถูกรุกรานเป็นฝ่ายตั้งรับแต่แล้วครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ครับกงสุลใหญ่ของฝรั่งเศสโบนาปาร์ตก็คือนโปเลียนนี่แหละครับ มั่นใจในความแข็งแกร่งของฝรั่งเศสแล้วและคิดแบบนี้ฝรั่งเศสจะตั้งรับต่อไปอีกไม่ได้แล้วถึงเวลาแล้วที่ประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างฝรั่งเศสต้องเป็นฝ่ายรุกและนั่นเองคือปฐมบทของซีรีส์สงครามนโปเลียนที่เริ่มต้นขึ้นครับในช่วงปลายสาธารณรัฐที่หนึ่ง ที่นโปเลียนโบนาปาร์ตในเวลานั้นเป็นกงสุลใหญ่ หนึ่งปีต่อมาหลังจากที่เริ่มสงครามในครั้งนั้นแล้วนะครับตัวเขาสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดินโปเลียนที่มหาวิหารนอตรดัม ในเวลานั้นสาธารณรัฐฝรั่งเศสกลายสภาพมาเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศสแล้ว และหลังจากนั้นต่อมาอีกสิบสองปียุโรปก็ปกคลุมไปด้วยไอสงครามจากจักรวรรดิฝรั่งเศส สงครามที่จักรวรรดิฝรั่งเศสเป็นผู้รุกรานมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง ในตอนหน้าครับเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าลำดับของสงคราม ตั้งแต่สงครามสหสัมพันธมิตรครั้งที่สาม สี่และห้าสงครามคาบสมุทรไอบีเรียการรุกรานรัสเซียของฝรั่งเศสจวบจนกระทั่งสงครามต่อมาอีกสองครั้งเชื่อมโยงเป็นลำดับอย่างไร เราจะมาไล่เรียงนะครับว่าบุคคลสำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับจอมพลแห่งจักรวรรดิหรือว่ามาเคชาลดองปีร์ที่มีทั้งหมดยี่สิบหกคนนะครับเด่นๆที่เราได้เคยได้ยินชื่อนะครับจอมพลดาวูจอมพลเนยจอมพลมัสเซนาจอมพลแบกนาดอตแต่ละคนมีบทบาทในช่วงไหนอย่างไร และสำคัญมากๆเลยนะครับเราจะไล่เลียงไปจนกระทั่งว่าหลังจบสิ้นสงครามเจ็ดครั้งแล้วมันส่งผลกระทบอะไรต่อยุโรปทั้งทวีป
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.